สวัสดีครับเพื่อนๆ เราเทรด Forex นะครับเสมือนการทำธุรกิจนะครับ รอรวยให้เป็นนะครับ ก็คือรอให้ระบบเทรดของเราหรือกลยุทธ์การซื้อขาย มันให้สัญญาณนะครับ การซื้อขายกับเรานะครับ ซื้อก็คือ buy นะครับ ขายก็คือ sell นะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะเปิด long position ก็คือ buy ได้นะครับ หรือ short position สถานะ sell ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็กลยุทธ์ที่ได้รับการ พิสูจน์นะครับ ทดสอบด้วยตนเองแล้วเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้หลายคลิปแล้วนะครับว่าเราจะรอให้นะครับมีการ break out ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเห็น gap เนี่ยนะครับ โอกาสที่ราคาจะขึ้นมาปิด gap เนี่ยสูงนะครับ ก็ปิด gap สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยเราพิจารณานะครับ อย่างโซนเนี้ยนะครับ ถ้ามันขึ้นไปเบรกมันยังไม่มีสัญญาณจุดกลับตัวเราก็ยังไม่เข้านะครับ แต่ว่าใน 4 ชั่วโมงเนี่ยสามารถที่จะ sell สั้นๆ ได้เลยนะครับ แต่ว่า sell ดอลลาร์ไม่ได้ คราวนี้นะครับมันเป็นการยืนยัน 2 จังหวะ นี่คือจังหวะแรกนะครับ จังหวะต่อมาคือล่าสุดเนี่ยนะครับ อีกพอร์ตหนึ่งผมก็ sell ไว้ที่ 32 นะครับ3339 นะครับ ที่ราคา 3339 นะครับ ก็ sell ลงมาก็ประมาณ 2,000 จุดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังถือสถานะอยู่นะครับ คราวนี้นะครับเราก็ไปดูในโครงสร้างของ time frame ย่อยๆนะครับ อย่าง time frame 15 นาทีอย่างนี้นะครับ 5 นาทีอย่างนี้นะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้ว เราลองไปดูนะครับว่า 15 นาทีเนี่ย มันมีการ ทำลายโครงสร้างหรือ CHoCH กันบ้างอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับอย่างเรามองใน BOS ขึ้นไปใช่ไหมครับแล้วก็เป็นแท่ง imbalance นะครับ แล้วในโซนตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเราดูในส่วนของ time frame 15 นะครับ เราก็ยังไม่ค่อยเห็นชัดเจนใช่ไหมครับ เราก็ย่อไปดูใน time frame 5 นาทีนะครับ ในส่วนของ time frame 5 นาทีเนี่ยนะครับ เราจะเห็นการ BOS ขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้ก็ถือว่า สั้นนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าสำเร็จอยู่นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น liquidity นะครับ ก็มีการเคลียร์ลงมานะครับ ก็มีการ CHoCH นะครับ แล้วก็ BOS นะครับ แล้วก็ BOS ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งนะครับ ในส่วนที่มันมีแรงส่งขึ้นไปนะครับ BOS ขึ้นไปเป็นแท่ง imbalance ใน M15 เนี่ยนะครับ มันเพิ่ง BOS เมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็ทำให้เราทราบว่านะครับ มันเป็นการ ทำลายโครงสร้างที่แบบ ใหญ่เลยนะ อันนี้คือถ้าเราดูใน time frame M5 จะเห็นนะครับ M15 เราก็มองว่าถ้ามัน CHoCH ตรงนี้ได้นะครับ โอกาสที่มันจะลงมันก็มีสูงนะครับ ฉะนั้นแล้ววิธีการของเราถ้าเรามาย่อใน time frame เล็กเนี่ยเราก็สามารถที่จะนะครับ ย่อ buy เด้ง sell ได้นะครับ หรือเราจะรอให้มัน rebound อย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับอย่างที่ผม sell ลงมานะครับ ผมก็เลยมองว่าเราสามารถที่จะเล่นสั้นนะครับ โดยอาศัยจังหวะที่มันมีการ break นะครับ break แนวรับนะครับ หรือ demand zone ที่มันแข็งแกร่งเนี่ยนะครับ แล้วเกิด reject ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็สามารถเทรดระยะสั้นนะครับ โดยที่เรามองหา RR สัก 2R ขึ้นไป อย่างตรงเนี้ยนะครับ ผมมองว่ามันน่าจะมาบริเวณนี้ได้อยู่นะครับ ก็ตี Fibo ครับ ตี Fibo เพื่อจะเทรดสั้นนะครับ เทรดสั้นเราลองตีดูนะครับ ผมเอาจุดนี้นะครับมาหาจุดนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าจุดที่เราสามารถตั้งเป็น TP ได้ก็ประมาณ 50 ถึง 61.8 นะครับ หรืออาจจะเลยมาถึง 100% ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่านะครับเพื่อนๆนะครับพึงพอใจเท่าไหร่ อย่างผมก็สัก 61.8 นะครับ เอาสัก 61.8 ถึง 78.6 อย่างเงี้ยผมชอบที่ 61.8 นะครับ การ rebound กลับขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ก็มีสถานะอยู่3นะ3ออเดอร์นะครับที่ buy ขึ้นไปนะครับ คราวนี้นะครับ SL ที่มีประสิทธิภาพผมก็มองว่ามันมีจิตวิทยาเลข 10 อยู่นะครับ ผมชอบใช้ SL นะครับ จิตวิทยาเลข 10 ถ้า เพื่อนๆนะครับพิจารณานะครับสักอันนี้เป็น 110 นะครับ ถ้าสัก 0 07 นะครับ 07 หา 08 เนี่ยจะดีมากนะครับ 08 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพิจารณานะครับ ถ้าได้ราคาต้นทุนดีนะครับ ก็คือ 3307 ถึง 3308 เป็น SL ที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็คือเอาล่างไส้ตรง Fibo นี้ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันเกิด reject ขึ้นมาแล้วนะครับ การเทรดแบบ pullback นะครับ หรือไอ้มันกลับ มา test ในจุดที่เป็น demand zone นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราย่อไปดูใน time frame M5 เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนว่ามันมีการเบรกโซนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่เป็นไส้อย่างนี้นะครับ ถ้าใน M15 เนี่ยถือว่าไม่เบรกนะครับ ถ้าเป็นถอดไส้อย่างเงี้ยนะครับ มัน reject อย่างเงี้ยถือว่าเป็น false breakout หรือ fake key นะครับ fake key เนี่ยเราก็สามารถที่จะเทรดได้ในสั้นๆนะครับ แต่ใน time frame ใหญ่ นะครับ Time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยผมมองเป็นฝั่งขาลงนะครับ เพราะว่าเกิด divergence มารองรับนะครับ แล้วก็มี CHoCH ตรงเนี้ยนะครับ มาเป็นตัวยืนยันว่าโอเค ฉันจะกลับตัวเป็นขาลงแล้วนะครับ อันนี้คือในส่วนตัวนะครับ ก็เลย sell ลงมาจาก 39 นะครับ แล้วก็จะยิงยาวลงไปข้างล่างนิดหนึ่งนะครับ มาหาแท่ง imbalance พวกนี้แหละนะครับ TP เราสามารถกำหนดไว้บริเวณแท่ง imbalance แถวนี้ได้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะลงมาเคลียร์พวกนี้มีสูงอยู่นะครับ คราวนี้ในส่วนของเพื่อนๆนะครับ สามารถที่จะ buy ก็ได้นะครับ หรือว่าหาจังหวะเข้า sell นะครับ ตาม 4 ชั่วโมงนะครับ 2 แท่งนะครับ คือเป็นแท่งตลับหมี 2 แท่งนี้ก็ได้นะครับ รอให้มัน rebound กลับขึ้นไป แล้วก็ sell ลงมาอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นการเล่น rebound กลับขึ้นไปอย่างนี้นะครับ สั้นๆนะครับก็ขอให้เพื่อนๆนะครับโชคดีนะครับในการที่เราเทรด Forex แบบทำธุรกิจนะครับ รอรวยให้เป็น รอระบบเทรดของเราให้สัญญาณนะครับ เราจะใช้กลยุทธ์ไหนนะครับ อย่างถ้าเมื่อกี้เราดู M15 ใช่ไหมครับเราดู M15 เราดู M5 อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็น false breakout false breakout ตรงเนี้ยนะครับ เราก็สามารถที่จะมองเป็น divergence ได้นะครับมองเป็น divergence ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกราฟราคามัน break demand zone ขึ้นมาถอดไส้อย่างเงี้ยนะครับ โอกาสที่มันจะ rebound กลับขึ้นไปแบบช่วงสั้นๆ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็ได้อยู่นะครับ อันนี้คือมองจากเทรนใหญ่ที่เป็นขาขึ้นนะครับ ใน time frame day week month อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีแรงขาขึ้นอยู่นะครับ ส่วนที่ผมมอง divergence ขาลงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็น 4 ชั่วโมงอย่างน้อยก็ 4,000 จุดนะครับ ตอนนี้ลงมา 2,000 จุดแล้วเนี่ย 2,000 กว่าจุดแล้วนะครับ ณ ราคาปัจจุบันเพราะผมเข้า39 ใช่ไหมครับ มา 14 เงี้ย 2,500 จุดละนะครับ เป้าหมายถ้า 4,000 จุดของ Divergence 4 ชั่วโมงนี้ก็อีกไม่นานเกินรอละนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับ สวัสดีครับ